หนีจากตรงนี้ไปชุบเพื่อนตรงนู้นป่ะเนี่ยศพเต็มเลย
ไม่รู้น่าจะกลัว เฮ้ยมีคนข้างหน้าลิฟต์255เสาไฟ
อ๋อตรงไหนอะ
นู่นไงวิ่งไปโกดังนู้นแล้ว
ต่อไปข้างหน้านั้น
ล้มแล้ว
น่าจะหนีมาเปล่าหรือเพิ่งชุบ
ไม่รู้ เพิ่งชุบเพิ่งมาลงมั้ง
มันก็ตีนั้นแหละเรามานั่งดมศพตรงนี้ดีกว่า มีอะไรมั่ง
ไม่มีเผาสอง
ปุ้ง
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยข้างหลังพี่ข้างหลัง
เฮ้ยสไนสไน
เออบอกว่าข้างหลัง
สไนสไนไอวอหน่อยไอวอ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 สองชั้นสว้ย
โอ ย ไอวอลสองชั้นไอวอลสองชั้น เออเจ้า
วิ่งแล้วมันวิ่งลงมันวิ่งลง ตายไปได้ไอ้ Barrett หรือ เดี๋ยวไปดูที่ว่ามี Barrett กี่กระบอก อุ้ย ช่วยด้วยครับคุณหมอเจอคนรูท ต้องขอบคุณน้องเบอร์4นะครับที่กลางไอวอลช่วยพี่ไม่งั้นพี่ตายไปแล้วเมื่อกี้
รู้ อุ้ย M4Z เหรอวิ่งดีกว่า
ใช่ พี่แต่งมา
กี่บาท
ไม่เสียค่าสินสอดเฮ้ยตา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 ย
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ล้ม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  อย่าเด้ออย่าเด้
อีกมีอีกมีอีกอยู่หลังรั้ว
ออย่าเด้อ
โคตรเจ็บเลย
รั้วไหนอ่ะ
รั้วเนี่ยรั้วข้างหน้าเนี่ย
ตายอ่ะ
รั้วตรงรูเล็กๆอ่ะ
อ๋อโอเค มันวิ่งไปแล้วแหละน่าจะวิ่งถอยไปข้างหลัง
อยู่หลังห้องน้ำ
เดี๋ยวปล้นก่อนปล้นของ โอเค เอามัน
น็อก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 
ไอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอ้ยมีไอ้นี่หอนาฬิกากำลังวิ่งขึ้นมาเนิน ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
กำลังไปกำลังไป ต้นไม้ไหนวะ
ข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้าเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวล่อให้
มันอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ อ้าววิ่งไปไหนแล้ววะ นั่น
โอ้ยข้างหลัง
อยู่ข้างบนหรือเปล่าไอ้ที่ดูข้างบนด้วยนะด้านฟ้านะ อ๋อเห็นแล้วอยู่ใต้นี่ใต้ ทางขึ้นน่ะไอหอนาฬิกาน่ะมันอยู่ใต้ไม้ทางขึ้นน่ะ
พี่หนูว่าฝั่งนี้นะพี่เอ้ย ไม่มีใครอยู่กับพี่วุฒิเลยเหรอ
ล่วงไปหนึ่ง
อันนั้นนั่งอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่วุฒิยิงก่อน เพราะว่าฝั่งนี้ก็มีในโรงงานนะ
ออกมาออกมาไอ้น้องไปอยู่ทำไมใต้นั้นน่ะ ระวังนะในโรงงานน่ะระวังในโรงงานเด้อ
เฮ้ยเอา
ล้ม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 แล้วมันล้มแล้วไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
กำลังไปกำลังไป พี่มาเร็ว
แตกหมดแล้วแตกหมดแล้วตรงเนี้ยตรงนี้ตายหมด เฮ้ยมีคนปล่อยโดรนมามีคนปล่อยโดรนมา
ข้างบนบนเขาบนเขาบนเขา บนเขาทิศ ไอเนี่ย15 15 N15 เอ้ย เข้าไปไม่ได้แล้วนะ
นั่น
อุ้ยเข้าไปไม่ได้แล้วว่ะ
ทำไมอ่ะ
วงมาแล้วเนี่ยข้างหน้ามีตัวว่ะพี่
ตรงไหน
เนี่ยข้างหน้าหนูเนี่ยไอ้วอแดง ไม่ใช่มันวิ่งขึ้นไปบนเขา
ล้ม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 
โอเค หลังหินหลังหินใหญ่มีหลังหิน
ล้ม
น้องน่าจะโดนนะ
ใช่มันไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้
มาไม่ได้
อ้าวสวยดิ ปาเดสองเขาบอกกันตอนนี้ว่าบันเทิง
อุ้ย บนเขาอ่ะ
แตก
พี่ขอหลังเสียชีวิตละ แน่ใจว่าแตก
ตายตายตรงต่อไปตายแต่มีบนเนิน มีบนเนินอยู่ บนเนินเนินเทพอ่ะ
ไอวอลมีเปล่าอ่ะ
มี15 ลูก
โอเค อุ้ย
ข้างล่างล่างยิงอยู่โรงเรียน รอดักไอ้โรงเรียนก่อนโรงเรียนมาแน่นี่ไง ยังไงมันก็ต้องวิ่งโรงเรียนอ่ะ
ไอวอลเขียวเจ็บเจ็บมากเลย
ยิงไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ยากยากยากอยู่
เห็นแต่หัวมันว่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย ลงไปทางซ้ายเหรอ ต้องไปซ้าย ขึ้นไม่ได้เนี่ย
โอ้ยพี่ ไอวอลเยอะมากเลย ไอวอล12ลูกอะเอาปะ
มันล้มมันล้มล้มล้มมันล้มมันล้มมันล้ม ล้มล้มล้มมันล้มมันล้มล้ม
ล้มมา ล้มใจขึ้นเลย
ล้มสองล้มสองล้มสอง
อุ้ยตั้งไอวอลไม่ติด ขวา มีตัวร้ายด้วยอ่ะ ระวังซ้ายด้วยนะ ตาย โดนห้องเนินเขายิง ระเบิด เออปลาแม่งเยอะๆเออปลาให้หมดปลาไป <laughs>
ฮะ ระเบิดกูเยอะไอ้ตอง